มาชมดีไซน์บ่อปลาสวยๆกันครับ นี่ครับเป็นยังไงครับ สวยงามไหมครับ นี่มีต้นสน ทรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่ ดูสิครับแล้วก็มีปลาคาร์ฟด้วย ความลึกน่าจะประมาณสักเมตรครึ่ง กว้างทีเดียวนะครับ ความกว้างตรงนั้นน่าจะประมาณสัก เกือบ3 เมตรนะครับ แล้วก็ยาวมานะครับ ยาวมาถึงตรงนี้เลย ความยาวนี่ประมาณสัก10 เมตรได้นะครับ ตรงส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนของบ่อบำบัดนะครับ แล้วก็มี ภูเขาด้วย ทีนี้ก็มาชมปลาบ้างนะครับโอ้โหเป็นไงครับปลา เยอะเลยนะครับ เห็นแล้วก็อยากจะทำบ้างจังเลยนะครับบ่อปลาแบบนี้นะครับ บ่อปลาในฝันเลยนะครับ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยปลา เพื่อนๆดูสิตัวนั้นน่ะ โอ้โหตัวใหญ่กว่าน่องเราอีก เป็นไอเดียนะครับ โอ้พื้นด้านล่างก็ไม่ธรรมดา มีการฝังเม็ด ก้อนหินด้วยนะครับ ทำให้ดูสวยงามขึ้น ขอบบ่อก็ทำดีมากเลย ก้อนหินก้อนนี้มีมอสอยู่ด้วยนะครับแหมสวยงามจริงๆรายละเอียด จริงๆเลยนะครับ